สนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งอยู่คู่ครัวไทยมากกว่า หกสิบ ปี
เบรกนี้นะครับโบ๊กเกี๊ยะ บิ๊กเบิ้มนะครับแม่ค้าแซ่บของเรานะครับจากปทุมธานีฮะชีวิตเรียกได้ว่าต่อสู้มาตลอดนะครับขายมาแล้วทุกอย่างเลยแถมเคยเป็นพริตตี้มาด้วย
เหรอ
เป็นพริตตี้มาก่อนด้วยนะฮะ
สู้ชีวิตมาก
นี่
ใช่
อ่าตอนแรกเปิดเนี่ยขายไม่ค่อยดี
ครับ
ไม่ดีเลยแหละ
เพราะตอนนั้นแต่ง
ถ่ายเซ็กซี่ปุ๊บ
เออ
ถล่มทลาย
ถล่ม
ถล่ม
จริงเหรอ
ทลาย
จริงพี่
คุณแพทเด็กอายุยี่สิบสามสวัสดีค่ะคุณแพท
ใช่สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณครับสวัสดีครับคุณแพทครับ
ครับสวัสดีครับคุณนี่มากับ
ะ
แฟน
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 ชื่อ
แฟน
ชื่อ
ชื่อออสครับ
คุณออสนะครับนี่นะฮะ
ชื่อออสคุณออสนะครับผมอ่า
คุณแพทเพิ่งยี่สิบสาม
ใช่ค่ะ
จริงเหรอทำไมยังเด็กเด็กจังเลย
หน้าอกทำมาป่ะ
ทำอยู่แล้วเหลือแต่ลูกตาดำไม่ทำเหลือแต่ลูกตาไม่ทำ
ทำมาใส่ ฮะ หรือลูกตาดำทำมาเลยมันใหญ่ขนาดไหนเลยวะ
สี่ร้อยซีซีเบาๆ
แล้วเวลานอนมันนอนไงวะ
เขาก็นอนแบบว่าคว่ำไปเลย
ชอบหน้าอกใหญ่ๆไหม
ชอบครับ
เป็นคนสนับสนุนให้แฟนทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบเขาคือเขาชอบความสวยความงามผมก็ไม่เคยห้ามไงสนับสนุน
ทำทำ
นี่คบกันมานานหรือยังสองคนนี้
ห้าปี
ประมาณห้าปีครับ
ห้าปี
ห้าปี
จ้ะ
ปรากฏเขาบอกว่าพอทำหน้าอกเนี่ยเราทำให้แบบว่าอยู่ดีๆจากร้านที่แบบเงียบๆมีสีสันขึ้นมาเลย
ใช่ ก็แบบคนมาตลอดบางทีแบบเรายังไม่ไปเปิดเงี้ยเขาก็จะแบบไปยืนหน้าร้านถ่ายรูปป้ายลงโซเชียลอะไรเงี้ย
ขนาดนั้นเลย
ป้ายก็เอา
โอ้โห
จริงแค่ป้ายก็เอา
ป้ายมีรูปเราไหม
ไม่มี
ไม่มีด้วย
ไม่มี
ไม่มีแค่แบบว่าโบ๊กเกี๊ยะ บิ๊กเบิ้มธรรมดาอะไรเงี้ย
แค่
อ๋อ
นี่นี่
นั้นเลย
แล้ว
รูปอย่างนี้
แล้วพี่ข้างร้านเขาก็แบบน้องๆเนี่ยมีคนมาหานะ
เออเออ
เออเนี่ยเขาถ่ายกับป้ายก็เอาอะอะไรเงี้ยบอก
เออ
ขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยเราก็
ไม่
อืม
ยังงง
หึงเหรอ
ไม่หึงอะครับคือคือเขาอยู่กับเราตลอด
ครับ
เขาไม่เคยออก
อ๋ออยู่ในสายตา
ใช่ครับ
เรารู้อยู่แล้วว่ามีคนมาถ่ายกับป้ายก็เอา
<laughs>
รู้สึกไงแฟนเราอยู่ดีมีคนเพราะฉะนั้นก็เลยบอกเอาละไหนๆมันบุ๊กบิ๊กบึ้มแล้วมันก็เลยชื่อบิ๊กบึ้มแม่งเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวชื่อชื่อร้านโป๊กเกี๊ยะเอาโป๊กเกี๊ยะก่อนแปลว่าอะไร
เออ
มันจริงๆมันเป็นคือของแป้งตัวเนี้ย
มันเป็นชื่อของแป้งครับ
อ๋อแป้งโป๊กเกี๊ยะ
อ๋อตัวนี้
อ่า
ตัวนี้
อันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบแป้งมันแป้งข้าวเจ้ามาปั้นรวมกันเป็นตัวตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
อ่ามันก็จะแบบเขาก็เรียกกันมาโบกเกี๊ยะอะไรเราก็ไม่รู้หรอกมันคืออะไรแต่คือเราชอบกินใช่แต่
มันเหมือนเต้าทึงว่ะ คล้ายๆกับเต้าทึงใช่ไหมฮะ
ใช่แต่คือพอมันมีตัวนี้ขึ้นมามันก็เลยเป็นแบบ
แล้วไอ้บิ๊กเบิ้มมันมาจากโป๊กเกี๊ยะไซส์ใหญ่หรือว่ามาจากเราไซส์ใหญ่
คือตอนนั้นหนูคิดว่าเอาแบบอะไรก็ได้ที่มันเป็นคำพูดที่แบบสองแง่สองงามอะติด
อ่า
ใช่ใช่
หูอะอะไรก็ได้แบบเฮ้ยเอาอะไรดีวะแล้วเราก็มองมองไปมาเออนมเราเว้ยเออเบิ้มเว้ย คือไม่มองอะไรเลย
เอาใกล้ตัวเลย
เอาใกล้ตัวเลย
ตอนแรกนึกว่าบอกว่าเออ
อ๋อโอเคเออเบิ้มเออบิ๊กเบิ้มไหมล่ะอะไร
โป๊กเกี๊ยะของเราเนี่ยใหญ่กว่าที่อื่นไม่ใช่
ดูสิดูคนสิแม่
ไม่ใช่
ตัวเราเนี่ยแหละ
ตายแล
ดูค้นสิ
ว
แล้วคนต่อคิวอย่างนี้เหรอ
คนมาต่อคิวอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็บัตรคิวสามร้อยคิวหมด
ว้าย
หมดคือจนแบบข้างร้านเขาแบบบังหน้าร้านเขาอะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ไหนขอลองชิมหน่อยได้ไหมวะ
อ่ะนี่เลย
ได้ได้ได้
ไหนทำให้กินหน่อย
อ่าทำอันนี้เลยนะ
อ่ะ
โอเคก็ได้เลย
นี่แต่แต่เล่าไปด้วยก่อน
อ่า
ให้ให้แฟนทำให้แฟนทำให้แฟนทำ
ว่าตอนแรก ตอนแรกแพทเนี่ยเปิดมาสองสามวันนี่คือขายไม่ได้ถูกไหม
พันพันห้าเรียกคอนี่แบบลูกกระเดือกจะออกมาหลุดไม่ได้
ไม่ได้เลย
ตอนนั้นแต่งตัวไงไปขาย
ได้แค่นั้น เสื้อยืดกางเกงธรรมดา
เสื้อยืดเกงตัวเอาแบบสบาย
อ๋อคือปิดปิดไม่เช็ด
ธรรมดาก็มัน
เออ
อ่า
ร้อนอ่ะจะให้เราแต่งเต็มไปก็ไม่ใช่เรื่องอะไรเงี้ย
ๆเออ
เออ
เออ
แต่พอแบบพอเรามามองย้อนดูว่าเออ เราเคยแบบมีคนจ้างเราไปแบบโปรโมทให้เขา
อ่
เออ
อะไรเงี้ย
อืมอืม
า
เฮ้ยทำไมเราทำให้คนอื่นมีตังค์ได้แล้วทำไมให้ทำให้ร้านเราให้สินค้าเรามีไม่ได้อะไรเงี้ย
เออว่ะ
จริง
จาก
เราทำไมจะต้องไปแบบว่าทำให้คนอื่นแล้วเราไม่ทำเพื่อตัวเองบ้าง
เออ
เออ
นี่คือของเรา
เออ อืม
ก็เลยกลับมาแบบ
วันต่อมาจัดเลยค่ะใส่แบบว่า
วางแผน
บึ้มบึ้มไปเลย
โชว์หน้าอกเลย
ปรึกษาไหมปรึก
ไม่ปรึกษา
ตก
ไม่ปรึกษาแฟน
ตกใจไหมคุณออส
ไม่ปรึกษา
ไม่ตกใจเห็นประจำไง
ครับ
อยู่ดีๆแฟนแต่งตัวขึ้นมาแบบว่าเต็มเหนียว
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออ
ขนาดตกใจไหม
ชินครับ
ชิน
ชิน
เพราะจริงๆแล้วปกติก็แต่งอย่างนั้นอยู่แล้วแต่มาขายของเลยแต่งตัวเรียบร้อย
นางตอบชิน
ใช่มันร้อนแล้วคือแบบมันเครียดมันหลายๆสิ่งอย่างอ่ะมันก็
ใช่ครับ
อืม
เลยแบบมันจะมานั่งแต่งตัวแต่งอะไรมันก็ไม่ใช่ตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่าจะทำยังไงให้มันมีเงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เออเออ
ทีนี้พอแบบ ก็เลยแบบเออออสตัดสินใจถ่ายรูปกูหน่อยจะจะถ่ายลงแล้วก็ดูแล้วกลุ่มไหนที่มันแบบว่าคนเยอะคนแยะคนมากมายอะไรเงี้ยปรากฏว่าไปเจอกลุ่มของดีเมืองปทุมคนมันสมาชิกตอนนั้นคือแบบเยอะ
อืม อืม อืม
เยอะมาก
ครับผม
ครับ
ก็เลยแบบโพสต์ปุ๊บพี่เชื่อไหมเปลี่ยนชีวิตเลย
เป็นไง โอ้โห
แค่โพสต์เดียวเปลี่ยนชีวิตเลย
เปลี่ยนชีวิตเลยโทรศัพท์นี่ดังเลยน้องเปิดร้านเนี่ยคะพี่อยู่หน้าร้านแล้ว
รูปนั้นเลย อุ้ย
คือหนูยกของแบบลงแบบไม่ไม่ทันได้ตั้งอ่ะพี่ไม่ทันถึงร้านอ่ะ
อืมอืม
เออ
ยังไม่ทันเสร็จเลยอ่ะทุกคนรอเราเต็มหน้าร้านแล้ว
อืม
นี่
แต่กว่าจะมีวันนี้ก่อนหน้านี้ก็ทำงานมาเยอะมากเลย
เยอะ
อืม
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่เริ่มหาเลี้ยงตัวเองตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ทุกอย่าง สิบสี่
สิบสี่ทำ
อืม
ใช่
ทำอะไร
อะไรมาบ้าง
กรรมกรก่อสร้าง
เฮ้ย
ทาสีทำทุกอย่างเดินแจกใบปลิวตั้งแต่ค่าแรงสองร้อยสิบบาท
ครับ
ไม่เลือกงาน
ก็คือสู้ชีวิตเลย
สู้เพราะว่าตอนนั้นสภาพคือเลือกไม่ได้ด้วย
เพราะอะไรทำไมถึงเลือกเราเลือกงานไม่ได้ในตอนนั้น
สภาพแบบ ดำอ้วนเป็นเด็กแบบเด็กแบบ ดูสกปรกอะในตอนนั้นอะ
แล้วครอบครอบครัวเราทำอาชีพอะไรก่อนนั้นนั้น
ตอนแรกเลยคุณพ่อเป็นเจ้าของอู่รถยนต์
เจ้าของอู่รถยนต์เลย
ครับ
ใช่แต่ว่าก็คือมันมีเหตุการณ์ที่แบบอ่าพลาดอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อเหรอ ประสบอุบัติเหตุ
เข้าเรือนจำ
อ๋อเหรอ
เราก็เลยจำเป็นต้องมา
ชีวิตพลิก
เลี้ยงดูครอบครัว
อืม
แล้วแม่ก็พอพ่อติดคุกไปได้พักหนึ่งแม่ก็
ด้วยตัวเอง
ตาย
โอ้
แล้วเราไปอยู่กับใคร
อยู่กับย่า
อยู่กับย่า
ย่าแล้วก็
ก็คือเป็นเด็กไม่มีอ๋อ
ลูกคนเดียว
ลูกคนเดียว
ลูกไม่ใช่ลูกคนเดียวลูกคือถ้าพี่พ่อแม่เดียวกันอะคือมีสองคน
อืม
อืม
แต่ด้วยความที่ว่า เขาก็ มันเกิดการรักลูกหลานไม่เท่ากันอะไรเงี้ย
อ่าเข้าใจ
ฮะฮะ
เอออะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลย
เออ ก็ต้องแยกกันอยู่
เออแล้วหนูเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยรอโชคชะตาคือดิ้นรนอะไรเงี้ยหนูรู้แล้วแหละว่า
อืม อืม
เรียนเรียนเรียน
รีบกินไปหน่อยติดคอ
อันนี้มาเดี๋ยวเดี๋ยว
รีบกินไปหน่อยติดคอ
กำลังจะเศร้าเลยไอ
เขากำลังเล่า
ไม่เศร้าแล้วหายแล้ว
เอาน้ำมาเอาน้ำมา
ไม่
ไม่ต้องหายแล้ว
จะบอกมดดำว่าไม่ต้องรีบติดคอพรุ่งนี้ได้พักงานแล้วใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เออ ต่อ
พักพักกี่วันนะ
อ้าวแล้วไงต่อเราก็สู้ชีวิตมาตั้งแต่สิบสี่
อืม
ใช่สู้มา
พ่อแม่แน่นอนว่าไม่ได้อยู่กับเราแล้วต้องเลี้ยงดูตัวเองทำกรรมกรไปของานเขาทำ
ใช่ ใช่
ครับ
ทำอะไรทำหมดทำหมดทำทุกอย่าง
ทำ สะสมอยู่ตัวคนเดียวอย่างสิบสี่เลี้ยงดูตัวเองคนเดียวเนี่ยนะ
ใช่
จนเริ่มโตเป็นสาว
จน
เออ
ใช่
อยากรักสวยรักงามเก็บเงิน
ใช่
ตอนนั้นปรึกษาใครไหมฮะที่
ใช่ ไม่ปรึกษา
ตัดสินใจว่าอ่ะ
คือดูดูแล้วแบบมีกำลังใจตอนนั้นคือ Socialcam กำลังดัง
อ่า
ครับผม
อืมอืมอืม
อ่าดูดูหุย
อ่าใช่ใช่
คนนี้แม่งแบบกูต้องเป็นอย่างเงี้ยกูต้องเป็นอย่างเงี้ยกูต้องทำยังไงวะกูต้องผอมก่อนอย่างแรกอะไรเงี้ย
เออเออเออ
อ่าอ่า
ย่าเสียคนอื่นเขาขอหวยขออะไรอีแพทบอก ขอผอม
ขอผอม
ไม่ขอย่าตาย
ขอขอผอม
อ๋อคนอื่นขอ
ขอผอม
คนอื่นเขาขอเรื่องอื่นๆหมดเลยขอหวยของานขออะไรแต่ของเรา
อีแพทขอผอม
ขอพอ
ขอกับคุณย่าที่เสียชีวิตแล้ว
คือ ใช่ใช่ขอขอให้ผอมถ้าเกิดผอมปุ๊บเดี๋ยวหนูจะทำงานหาเงินเลี้ยงพ่อเองอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ปรากฏว่าผอมจริง
ว้าย
เฮ้ย
อืม
ผอมจริงพี่มดดำตอนนั้นจากเก้าสิบอ่ะ
จากอะไร เออ
เอ่อตอนเนี้ยเออพอสักพักหนึ่งมันมันเหมือนเกิดอาการที่แบบไม่อยากกินอยากจะออกกำลังกายตลอดเวลากินอะไรก็นับแคลซึ่งมันไม่ใช่นิสัยของเราอ่ะอยู่ๆมัน มันมันมันผอมของมันไปเองอ่ะเออ
คือผอมจากการออกกำลังกายด้วย
ใช่
จากการทำด้วยตัวเองด้วยเนี่ยนะโอ้สุดยอด
ใช่นั่นแหละ แล้วก็นั่นแหละก็เริ่มเข้าอ่าเริ่มเข้า
เริ่มสวย
เออ
สู่
วงการพริตตี้
ไอ้
ครับ
วงการอะไรอย่าง
ก็เลยเกิด
ขายมาทุกอย่างแล้ว
คุณทิพย์ดูดิอย่างที่เขาบอกนางแค่คิดว่าเฮ้ย
อืม
อืม
เราไปทำให้คนอื่นเขาก็ยังขายได้เลย
ใช่ค่ะ
ทำไมเรามาทำให้ตัวเองขายเองไม่ได้
จริง
ใช่แค่นั้นเองแค่เราคิดเราเปลี่ยนความคิดทุกอย่างเปลี่ยน
เออ ฮะ
แล้วทำไมเราถึงมาขายอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร
โบ
เต้าถึง
โบกโบ
เกีย
เต้าหวยปกเกี๊ยะ
เกีย
โบเกีย
โบเกีย
ทำไมถึงตัดใจมาขายปกเกี๊ยะเพราะอะไร
หนูคิดว่ามันมันเป็นสิ่งที่หนูชอบ
ครับ
แล้วก็มันเป็นอะไรที่หากินยากคือจะกินทีนึงเนี่ยต้องขับรถไปหูเยาวราช
จริง
อ่ะใช่
ไปแบบรถติดที่จอดรถก็ลำบากอะไรสารพัดต่างๆนานา
เออ
อืม
ก็เลยคิดว่าชาไข่มุกมันก็เกิดแล้ว
อ่ะ
อ่า
ไปทางไหนก็มีแล้วอ่ะทีนี้อะไรบ้างที่มันแตกต่าง
ใช่
อืม
อืม
ก็เลยยกอันนี้มาเลยคนอื่นใส่ถ้วยเราใส่แก้วใส่หูหิ้ว
โบเกีย
ใส่แก้ว
เดินดูดได้เลย
อ๋อหาความ
ทางร้านเรามีกี่
อ่า
แตกต่าง
มีกี่อย่างฮะที่แบบว่าท็อปปิ้งพวกนี้มีกี่อย่าง
สิบสาม
สิบเอ็ดอย่างเอ้ยสิบเอ็ดหรือสิบสามสิบเอ็ด
เออสิบเอ็ด
สิบเอ็ดอย่างเออสิบเอ็ดอย่าง
สิบเอ็ดอย่างสิบเอ็ดอย่าง สิบสามอะไรของเธอ
สิบเอ็ดอย่าง
ร้านเดียวกูเนี่ย
รวมน้ำด้วยไง
ให้ให้ให้เวลาทะเลาะกันแป๊บนึงเดี๋ยวพักโฆษณาสักครู่นะ
โอ้โห
ร้านไหนเนี่ยไปร้านไหนมาเนี่ย
เดี๋ยวค่อยมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับพักโฆษณาสักครู่นะครับผม
เออ
โอเคครับ
สนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งอยู่คู่ครัวไทยมากกว่า หกสิบ ปี